สวัสดีครับพบกับผม Blink Blink Drive ครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองออสติน รัฐเท็กซัส ประเทศอเมริกานะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ ไม่มีคนขับเลยแท็กซี่อัตโนมัติไร้คนขับ Autonomous Driving Taxi นะครับ Waymo กันนะครับ ก็ Waymo เนี่ยไอตัวคันที่เราจะไปลองเนี่ยจะเป็นของ Jaguar I-Pace ตัว Waymo จะเป็น 5th generation นะครับ ใช้กล้องทั้งหมด 29 ตัว LiDAR ทั้งหมดประมาณ 5 ตัว เรดาร์6ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ มูลค่ารถก็ประมาณ 250,000 เหรียญหรือประมาณ 8 ล้านกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินทางด้วย Waymo กันนะครับ เราสามารถกด start ride ตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมนั่งหน้าพอดีก็กดตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย
Hello from Waymo.
ล็อกเองว่ะ
As we get going, just give us 1 minute to cover a few riding tips. This experience, check on riders, improve our products, and more. But our microphones are only on.
เฮ้ย
Proceeding on Nash Hernandez Senior Road. You can also use the app or passenger screen to speak to a rider support agent at any time. In the rare case of an emergency, please keep your seatbelt
เฮ้ย อนาคตมันมาใกล้กว่าที่เราคิดนะเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่นั่งแล้วไม่มีคนนั่งตรงที่คนขับ เฮ้ย
Proceeding on East Avenue.
อนาคตมัน มาใกล้กว่าที่เราคิดมากเลยจะไปถึงภายใน 12 นาทีนะครับ ระยะทางประมาณเท่าไหร่เอ่ย กี่นาทีอะหนาวไปไหม ร้อนไปไหมเอ้ย ปรับอุณหภูมิได้เลยจากตรงนี้นะครับ กลิ่นรถใหม่มากเลยอะขับไปกี่ไมล์แล้วอะขับไป10,000กว่าไมล์เอง โอ้โห รายละเอียดภายในรถเลยแล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นรถ Jaguar นะครับ I-Pace แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะสังเกตได้เลยว่ามันจะแตกต่างจากรถ Jaguar I-Pace ก็คือจะมีกองทัพเรดาร์ LiDAR อยู่ข้างบนหัวผมเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยคือตรงนี้มันเป็นกระจกใสเลยใช่ไหมแต่ว่ามันเอาไอ้เครื่อง LiDAR เรดาร์มาวางไว้ข้างบน ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหลังคามันจะทึบนะครับ ถ้าถามถึงความ smooth ในการเลี้ยวนะครับ ผมว่าไม่ต่างกับ Tesla Full Self Driving Hardware 4 เท่าไหร่ แต่ถ้าเทียบกับ Hardware 3 ผมให้มันก้ำกึ่งแล้วกันเดี๋ยวดูตรง stop sign ตรงนี้ก็ได้
รู้สึกเหมือนเวลาใช้ Full Self ของที่ไปขับ
Proceeding on South.
เหมือนไหมมัน feeling มันจะไม่เหมือนกับ Hardware 3 นะ
อ่าฮะ
Hardware 3 นี่คือแบบมันจะกระโชกโฮกฮาก
ใช่
กระโชกโฮกฮากแต่ Hardware 4 เนี่ย อันนี้คือใกล้เคียงกับ Hardware 4 เอ้ย ขับเร็วอยู่นะ แล้วก็เบรกมันจะ smooth กว่า คือความรู้สึกอะ คือด้วยความที่ผมขับฮาร์ดแวร์4กับฮาร์ดแวร์3มาตลอดเวลาเลย ผมจะแยกออกว่าตัวไหนคือฮาร์ดแวร์3ฮาร์ดแวร์4ความรู้สึกคันเนี่ยจะเหมือนฮาร์ดแวร์4เลย อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ เมื่อกี้ที่ตอนที่มันเบรกอะมันเบรกจากรถคันข้างหน้าไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยนะ คือมัน smooth มากเหมือนฮาร์ดแวร์4ก็คือแบบมันมีการเบรกที่เป็น 50% 20% แต่ถ้าเป็นฮาร์ดแวร์3อ่ะมันจะเข้าไปใกล้ๆ แล้วทำการเบรกนะครับ
แข่งกันพูดกับพ่อใช่ไหม
feeling ได้นะ feeling ได้ แต่ลูกอาจจะไม่ชอบเสียงก็เลยมานะครับ
อันนี้เป็น interface นะคะ Play Music ตรงนี้เลือกได้ว่าเป็นอะไรจะเอา EDM อ่ะ ลองดู
เอาลองไอเดียดูนะ
เพิ่มเสียง
เพิ่มเสียงมีมั่ง เดี๋ยวลองดูซิ
นี่
โอ้นี่
อ่ะ Music ไปละจาก iHeart Studio มี Pull over ก็ได้นะ แต่ไม่ได้
ไม่ผูไม่ผู
อันนี้เราอยู่ นี่ไง บอกว่าเราอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วที่หมายเราอยู่ตรงนี้ zoom in ก็ได้ เห็นไหม zoom in เข้าไป destination แต่ว่าอยู่ว่ามันช้านิดนึงนะ ถ้าเทียบกับแบบ
เฮ้ย
Tesla
Proceeding on East Riverside Drive.
แล้วมันเห็นพวกเดียวกันด้วยนะ นี่เนี่ยเห็นป่ะข้างหน้า อ่ะดูดีๆมี Waymo อยู่ตรงนี้มันเห็นอยู่ใน map ด้วยนะของเทสลาไม่เห็นนะ
อ๋อ
เวลามีเทสลาด้วยกันอ่ะ
เออ เออ เท่มาก Riding มีให้ทิปด้วยนะ
Riding tip เพื่ออะไรอ่ะ
Camera Privacy เออ โอเค แค่นั้นแหละ
อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าไอ้ map ตรงนี้ ถามว่า smooth ไหมก็ smooth ระดับหนึ่งนะ แต่ที่ผมชอบตัวนี้คือว่าถ้ามีรถ Waymo สวนมา หรือรถ Waymo อยู่บนถนนเส้นเดียวกับเรา มันจะเห็นเป็นไอคอนรถ Waymo เลย ซึ่งเทสลาไม่เป็นอย่างนั้น เวลารถเทสลาวิ่งสวนกันบนท้องถนนอ่ะ มันไม่เป็นรูปรถเทสลานะ แต่เมื่อกี้เราเห็นว่ามีรถ Waymo สวนมา2คันนะครับ มันก็เป็นรูปรถ Waymo เลย เอาง่ายๆนะ ถ้าไม่รู้ว่ามีคนขับหรือไม่มีคนขับ เราไม่รู้เลยนะว่า feeling มันต่างกับคนขับแค่ไหนอ่ะ แทบจะไม่ต่างเลยอ่ะ รู้สึกว่าเหมือนกับมีคนมาขับให้เลย แต่ฮาร์ดแวร์3ทำงี้ไม่ได้นะ ฮาร์ดแวร์3นี่คือเรานั่งอ่ะ เราจะรู้เลยว่านี่คือหุ่นยนต์ขับ แต่ฮาร์ดแวร์4อ่ะแยกไม่ค่อยออก คันนี้ก็น่าจะเทียบเท่าฮาร์ดแวร์4แหละ แต่มันมี LiDAR เยอะไปหน่อย <laughs> มีซุกด้วย โอ้โห เมืองออสตินนี่เป็นเมืองแห่งการแข่งขัน autonomous driving ไปแล้วนะครับ โอ้ LiDAR ดู LiDAR ดู LiDAR ไหมโอ้ LiDAR สแกนคนได้ ไม่เท่ากับเทสลานะ อันนี้ผมให้คะแนนเลย LiDAR สแกนคนได้ไม่เท่ากับเทสลาเพราะเทสลาใช้กล้องเนาะ แล้วก็ object detection เอา
Just about there.
เห็น
Don't forget your phone, keys, or wallet.
Don't forget your phone key
Your future self will thank
ใกล้ถึงแล้วนะครับ เฮ้ย ตอนเข้าโค้งมันกระตุกนะ
แต่นิดหน่อย
เฮ้ย ตรง ไหนจอดยัง
For your safety, the doors will remain locked when you arrive.
ไงจะ จอดไหม ไม่จอด
Pull the handle twice to exit.
เฮ้ย ไม่จอดอ่ะ
Pull unlocks, the second opens the door.
อ๋อตรงนี้ไงเขาจะนี่ไงนี่ไง
เขาต้องจอดตรงนี้ป่ะ
ใช่เขาต้องจอดเนี่ย
จอดตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
กลางถนนเนี่ยนะ โอ้โห
Vehicle approaching.
ไปแล้วนะครับ
ต้องเปิดสองรอบอ่ะ
ต้องเปิดสองรอบนะครับ
อ่า
เออ โอเค ไป
เขาจะเห็นไหมเนี่ยว่าเรามา
เอานะ
เล็กๆมาก
ออกมาแล้วนะครับ กับ Waymo เราต้องทำอะไรกันต่อไหม เราต้องแจ้งอะไรเขาไหมเนี่ย เดี๋ยวดูหน่อยดิ ในแอป อ๋อ เราต้องเขียนว่า N right เหรอ
ถ่ายไหม
ไปแล้ว อ๋อ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ออกเองด้วย อ๋อ มันจะไปทางนั้นเอง ไปแล้ว บ๊ายบาย
มันขับเหมือนคนเหมือนกันนะ
โอ้ย เลี้ยวซ้ายอย่างนั้นเลยอะแบบปาดไป3เลนเลยอะโห ขับโหดนะเนี่ย เอาความรู้สึกครั้งแรกเลยนะครับ ที่ได้นั่ง Waymo รถ Autonomous Driving ครั้งแรกในชีวิตนะเมืองออสตินเนี่ยนะ รัฐเท็กซัส ผมว่ามัน futuristic มากเลย ถามว่ามันจะเหมือนกับ Tesla รุ่นไหนก็ตอบไปแล้วเนาะ ก็คือจะเหมือนกับ Hardware 4 Full Self Driving เพียงแต่แค่ว่ามันไม่มีคนขับเอง ไม่มีคนนั่งข้างนะครับ ตอนจอดเนี่ยเขาดูเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับเครื่องบินอะที่กำลังจะ landing อะมันจะงงๆหน่อยอะมันจะมีการกระตุกของพวงมาลัยนะครับ แต่ตอนที่ไปจอดรับเราอะเอออันนั้น smooth ดี อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เขามา drop off อะมัน drop กลางถนนเลยอะซึ่งตรงถนนตรงเนี้ยมันไม่มีที่จอดรถอะคือมันก็ต้องเหมือนกับจอดแบบไม่สนโลกไปเลยนะครับค่าใช้จ่ายเมื่อกี้นะครับ ประมาณ 7.98 เหรียญ 250 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวเอาความรู้สึกรอบที่ 2 กัน แล้วโอเคครับ มาถึงแล้วนะครับ รถ Waymo ของเรา เขาจะจอดตรงไหนเนี่ย
อ๋อตรงนี้
เออ มีมารยาทหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อพี่บิงอันนี้เขาตีวงไว้แล้วเนี่ย
เหรอ
เอาพี่บิงเข้าไปดิ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็กด unlock รถเลยนะครับไป
ไปเข้า
ขึ้นเลย
พี่บิงเข้าไปเลย
โอ้โห มันลุ้นมากเลย อ่ะ เล็กเอากล้องมา โอเค ถ้าไม่ได้คาดเข็มขัดภายใน
Proceeding on Congress Avenue.
เส้น สีแดงถึงเส้นสีขวามือนะครับ เขาก็จะโทรหาเรา พอเราคาดเข็มขัดปุ๊บ มันก็จะไฟก็จะดับลง ถือว่าเป็น safety ตัวหนึ่งเลยของรถคันนี้นะครับ
ตะกี้เรา
เราเปิดกระจกได้ไหมเปิดกระจกได้ ชิลๆครับ อันนี้ก็คือ scenario คือ U-turn รถนะครับ เป็น scenario ที่ยากมากสำหรับ Full Self Driving บอกเลยว่ายากมากๆ เพราะว่า มันจะต้องกะระยะคันข้างหน้าที่เลนสวนมานะครับ เดี๋ยวดูดิว่า รถคันนี้จะทำยังไงนะครับ
ไปเลยไหม
ไปเลยไหม ไปเลยว่ะโอ้ใจมันได้ว่ะ ใจมันได้ว่ะ
จังหวะมันได้
โอ้จังหวะมันได้แล้วใจมันได้ฮาร์ดแวร์3ไม่กล้าทำอย่างงี้ ฮาร์ดแวร์4กล้าฮาร์ดแวร์4เนี่ยใจมันได้อยู่ เออแต่คันนี้ โอ้ขับดีขับดี reaction time ถือว่าดีมาก แต่ก็มันก็คงเทียบกับราคา 250,000 เหรียญนะครับ ที่เป็นฮาร์ดแวร์อย่างเดียว ก็
Proceeding on North I Frontage Road.
มันน่าจะต้อง ทำได้เนาะแพงกว่าเทสลาประมาณ 5 เท่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวข้างหน้า ทำได้ดี เหวี่ยงได้เหมือนคน
Feel
เลี้ยวขวา
เวลาเลี้ยวมัน เออ มันดีเว้ย มันไม่กระยึกกระยักอะ
มันไม่กระยึกกระยักใช่
มันเห็นจักรยานด้วยนะเรายังไม่เห็น
มันมี LiDAR ไง แต่ LiDAR มันก็ต้องใช้คู่กล้องด้วย
Proceeding on Nash Hernandez Senior Road.
นี่ครับถึงแล้วนะครับ ก็
บอกมีอุ้มก่อน
เป็นการ นั่งที่
ประทับใจ
ประทับใจมาก ขอดูท้ายรถหน่อยดิ เราใส่ของท้ายรถได้ไหม เฮ้ยเปิดท้ายได้ด้วย เฮ้ยท้ายรถโล่งไม่มีคอมพิวเตอร์อะไรนะครับก็คือรถธรรมดาทั่วไปเลย อ่ะโอเคกดปิด LiDAR ทำงานตลอดเวลา โอ้โห LiDAR ยังโหด LiDAR ยังโหด โอเคเสร็จแล้วนะครับ bye bye มีการนับถอยหลังด้วย6วินาทีนะครับเดี๋ยวเขาจะไปละ ไปแล้วไปเองด้วย
ขับเร็วเหมือนกันนะ
ขับเร็วนะ ตรงนี้ก็น่าจะมีกล้องนี่ กล้องไฟเลี้ยวโอ้โห LiDAR ฮึดฮะ รถคันนี้ขับมาประมาณ 266 ไมล์แล้วนะครับ แล้วก็ range ที่ขับได้ 50%เนี่ย แบต 50%ขับได้ประมาณ 97 ไมล์ เดาๆว่าแบตน่าจะประมาณลูกละประมาณ 60-70 กิโลวัตต์อาวแหละ เราจะเห็นได้ว่ามีกล้องเยอะมากกล้องตรงนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มีกล้องตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงหลังคาผมให้ดูชัดๆเลยตรงหลังคา เห็นไหมว่า <laughs> มันจะมีโมดูลอะไรเบิ่มเบิ่มเนี่ยโหมันก็ UFO อยู่บนหลังคานะครับ แล้วก็ตรงข้างหน้าจะมีกล้องอยู่ตรงตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเปิด DJI ให้ดูแล้วกัน แล้วก็ชี้ให้ดูตรงนี้มันจะมีไหมเห็นไหมมีไหมอ่ะก็จะมีกล้องตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องรอบคันมีทั้งหมด 29 ตัว อึ้งเหมือนกันว่ามันเอา processor อะไรมาประมวลผล ถามว่าขับเหมือนคนไหม ผมให้คะแนนเพราะผมเคยนั่ง Uber มาก่อนเนาะ ผมจะรู้เลยว่า Uber มันขับดีไม่ดียังไง คือความรู้สึกถ้าเราแบบเขาเรียกว่า blind test เลยผมคิดว่านี่เหมือนคนมาก การจะขับเหมือนคนไม่เหมือนคนมันไม่ได้เกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะ
Proceeding on South Interstate 35 Frontage Road.
มัน เกี่ยวกับที่ว่าโปรแกรมมันเขียนมาดีแค่ไหน เพราะว่าฮาร์ดแวร์ 3 กับฮาร์ดแวร์ 4 เนี่ยขับต่างกันมาก มันเกี่ยวกับตัวประมวลผลนะว่ามันทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งผมก็ยอมรับว่า Waymo อัศจรรย์เหมือนกัน คือไปแซวเขาไว้เยอะเนาะเรื่อง LiDAR เรดาร์ <laughs> แต่พอมานั่งจริงๆแล้วแบบเฮ้ยก็ไม่แย่นะ คือก็ไม่แย่นะ บอกเลยว่าก็ไม่แย่ ตอนนี้มีให้บริการอยู่ในแค่ในเมืองออสตินนะครับ รัฐเท็กซัส ซึ่งก็อยู่แถวบ้านผมพอดี เมืองห่างจากบ้านผมประมาณ 4 ชั่วโมงก็เลยขับมาก่อนเปิดเทอมนะครับ ก่อนเปิดเทอม ผมคิดว่ามันคืออนาคตแหละ มันคือสิ่งที่จะมาแน่นอนอยู่ละไอระบบ autonomous driving อันเนี้ยน่ากลัวเห็นไหมเนี่ยมันมีรถมาอย่างเงี้ยดูซิว่า
Proceeding on East River.
Waymo จะทำยังไง คือรถเนี่ยมันถอยออกมา เห็นไหมคุณเห็นไหมว่ามันจะมีรถถอยเข้าถอยออก ซึ่งมันไม่ใช่การใช้งานถนนแบบปกติที่ทั่วไปที่ทุกคนต้องทำกันนะครับ ช่วงล่างก็ดี <laughs> คันนี้อยากจะ test drive คัน Jaguar I-Pace ขึ้นมาเลยสิ ไม่เคยขับเลย แต่เคยนั่งนะอันนี้นั่งข้างหลังเบาะหลังนะครับ นั่งเบาะหน้านี่คือแบบมัน firm ดี พอนั่งเบาะหลังมันก็ไม่ได้แย่มาก ดีดีเลยล่ะ เอาง่ายๆ ถ้าผมขับเอง <laughs> ถ้าผมเปิด Full Self นะ ทุกทีผมเปิด Full Self ผมจะเปิดแบบปัดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็ให้มันแซงไปละ จะไม่ให้มันจี้รถเมล์อย่างนี้นะครับ คือเมื่อกี้มีคนมาเดินพยายามจะเดินข้ามถนนตัวรถมันชะลอนิดนึงด้วยนะครับ ตัวรถพยายามจะออกซ้ายนะครับ โอ้มีคนมีน้ำใจให้นะฮะ
Proceeding on West Riverside Drive.
แปลกใจมากเลย map มันค้างอ่ะ ดูดิ map มันไม่โชว์อะไรเลยอ่ะ โอ้โหแล้ว interface นี่ กระตุกนะครับ interface กระตุกนะอย่างเห็นได้ชัด
Proceeding on Barton Springs Road.
เขาแถมน้ำให้ด้วยนะครับ <laughs> น้ำใครไม่รู้ พอขึ้นมาบนรถก็มีน้ำตรงนี้ทิ้งไว้ละเดี๋ยวจะทิ้งให้เขานะครับ ข้างในรถก็จะมีตัวแผ่นกระดาษนะฮะว่า เอ้ยขึ้นมาต้องรัดเข็มขัดก่อนนะครับถ้าไม่รัดเข็มขัดเขาไม่ให้ออกนะ แล้วก็ ถ้าเกิดมีเด็กมาก็มี booster หรือ child seat นะครับมาด้วยนะครับข้อระวังในการที่ให้คนท้องมานั่งนะครับ จะคาดเข็มขัดนิรภัยยังไงก็ต้องบอกด้วย แล้วก็ระวังจักรยานตอนที่จอดรถกำลังเปิดประตูเนี่ยให้ระวังรถที่มาจากข้างหลังด้วยนะครับ Call for help นะครับ ถ้าเกิดในกรณีรถมันขับวนวงเวียนประมาณ 50 รอบนะครับ จริงๆ รอบแรกก็นะประมาณ 2 รอบแรกก็เริ่มจะรู้แล้ว ก็ต้องโทรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มันแปลกมาก อ่ะโอเค เรามาดูinterface LiDAR กันดีกว่านะครับ คือมันเป็น LiDAR จริงๆนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยมันเป็นรถใช่ไหมเอ้ย มี Waymo ผ่านไปสองคัน ใช่ไหม ดูดิ เออจริงด้วย มี Waymo ผ่านไปสองคัน เห็นไหมเมื่อกี้มันจะมีรถ Waymo ถ้าเป็นรถ พวกเดียวกันเองอะ Waymo อะมันจะขึ้น ผมอยากเห็นอย่างนี้กับเทสลาจังเลย เออเวลาเราขับผ่านรถเทสลาคันไหนก็จะเห็นว่าเออนี่คือรถเทสลานะขับผ่านเราอยู่ สิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากจะลองเห็นนะในจากรถคันนี้ก็คือจังหวะวัดใจ ก็คือไฟแดงเปลี่ยนเป็นไฟเหลือง เพราะว่าฮาร์ดแวร์3เนี่ยมันเลือกที่จะหยุดฮาร์ดแวร์4มันเลือกที่จะพุ่งไป ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นตัว Waymo มันจะเลือกที่จะพุ่งไปหรือว่ามันจะหยุดนะครับ Jaguar I-Pace ทำรถดีนะ แต่ตรงนี้เสาตรงกลางมีไว้ทำไมอ่ะมันไม่ใช่รถน้ำมันแล้วอ่ะ ตรงนี้ มันก็แบตเตอรี่มันก็เป็นตัวแบบสเก็ตบอร์ดนี่ ไม่น่าจะมีตรงเสาตรงกลางนะไอ้นี่มีไว้ทำไมไม่รู้ เนี่ย รถ EV ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกันนะครับ เนี่ยตรงนี้มันน่าจะเรียบไปเลย แอร์ด้านหลังมาอยู่ตรงเสาตรงนี้นะครับ ตามสไตล์รถยุโรปรถอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราสามารถเลือกเล่นเพลงจากในรถได้เลยนะครับ หรือเปลี่ยนอุณหภูมิก็ได้ แล้วก็เลือกบอกป้ายทะเบียนคันนี้อยู่ตรงไหนยังไง Barton Road แล้วเหรอ อีก 3 นาทีไปถึงนะครับที่หมาย ผมชอบตรง map ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้ map ได้สวยขนาดนี้ LiDAR ทำได้แค่กะระยะนะครับทำได้แค่ได้ depth information แต่ถ้าจะทำ object detection ยังไงยังไงก็ต้อง RGBDD ครับ ก็คือตัวกล้องมาช่วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะทำ road อะไรพวกเนี้ย lane departure lane change อะไรพวกนี้ก็ต้องเป็นกล้องอยู่นะครับ จังหวะอย่างนี้สบายๆ นี่ข้างหน้ามี Waymo คันหนึ่งเห็นไหมเนี่ยมันจะมี Waymo คันหนึ่งแล้วมันก็มีจริงๆด้วยเนี่ย เห็นว่าดูในกล้องเนี่ยครับ เผอิญรถขับช้านะเป็นผม อัดเร็วกว่านี้เพิ่มไปอีกสัก 5 ไมล์ก็คงไม่เป็นไร speed limit ตัวนี้มัน 30 เนาะอันนี้ก็ขับตาม speed limit จริงๆ ถามว่าเชื่อใจไหม ผมว่าด้วยความที่เราขับ Full Self Driving มาตลอดเนาะพอมานั่งนี้มันก็เลยไม่ได้คิดมากอะไร แต่สำหรับคนที่ไม่เคยขับ Full Self Driving หรือว่าไม่เคยใช้ชีวิตอยู่กับรถเลย
Almost there.
ผมว่า เขา
Don't forget your phone,
เข้าผิด
keys, or wallet,
รูป่ะ
and any items in the trunk.
เขาเข้าผิดรูเนาะ ใช่ไหม เพราะเมื่อกี้รูเมื่อกี้มันไม่ใช่รูทางเข้านี่
Finding a spot to pull over.
โอเค เดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ มันจอดอย่างนี้เลยเหรอวะ ไปจอดบังเขาเนี่ย คนอื่นเขาออกไม่ได้กัน sorry sorry โอเค เอาบันทึกกันหน่อยดีกว่านะครับ การขับรอบ2นะครับ ก็อันนี้เป็นรอบที่3แล้วล่ะที่ผมนั่งมา คือจะบอกว่ามันขับเหมือนคนเลยอะแต่ตอนที่จอดรับคนรับผู้โดยสารหรือส่งผู้โดยสารอะไม่ค่อย work อะมันไม่ค่อยมีมารยาทเมื่อกี้ไปจอดบังรถกระบะเขาด้วยตอนที่จะลงนะครับเขาก็ลงมาแล้วมองหน้า ผมก็แบบก็ไม่ได้จอดผมไม่ใช่คนจอดไงคือตามมารยาทอะตัวระบบ autonomous driving มันยังกะระยะไม่เป็นมั้งว่าต้องจอดตรงไหนยังไงอะคือมันกะจะจอดมันก็จอดเลย ไม่ว่าจะรับคนหรือส่งคนนะครับแล้วก็ตอนรับคนเนี่ยบอกเลยนะครับเราจะต้องไปยืนรอในจุดที่เขาปักไว้ ไม่ใช่เขาขับมาหาเราเหมือนกับคนขับ Uber ทั่วไปเนาะคนขับ Uber ทั่วไปก็จะขับมาหาเราได้ แต่ของ Waymo เนี่ยเราจะต้องไปยืนรอที่เขาปักไว้นะครับแล้วก็ตอน drop เนี่ย random มาก เราไม่รู้เลยว่ามันจะไปจอดตรงไหนยังไง เพราะว่ามันบอกว่าปักว่าจะจอดตรงนี้ แต่เอาจริงๆ พอตอนมันไปจอดเนี่ยไปบังรถเขาด้วยนะครับบังทางจอดรถเขาด้วย อันนี้ชวนคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คิดว่าอนาคตนะ อันใกล้นี้ผมว่านี่คงจะไม่เกิน 5 ปีหลังจากนี้แหละ ในอเมริกาจะเต็มไปด้วยรถ autonomous driving Uber ก็อาจจะต้องไปทำอาชีพอื่น ไม่ได้เรียกว่าตกงาน แต่ต้องไปทำอาชีพอื่นที่มีความซับซ้อนมากกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ หรือว่าจะเป็นการ ส่งอาหารหรือจะเป็นอะไรก็ตามที่จะต้องแบบมันไม่ใช่แค่ว่าขับจากจุด A ไป B อีกแล้วนะครับ เพราะ Waymo นี่เขาสู้ชีวิตมากนะนี่มัน fifth gen แล้วเนี่ย Waymo ขับมาจากเนี่ยเห็นป่ะมันขับ
Proceeding on West Riverside Drive.
มาจาก ตรงข้ามใช่ไหมแล้วมันก็มาอยู่ในจอด้วย ก็มาคุยกันดีกว่าว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ <laughs> ถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ บอกเลยว่าถ้ายังพัฒนากันอย่างนี้ต่อไป เราก็ต้องเริ่มระวังอาชีพที่เรียกว่าเป็นคนขับรถแท็กซี่ละในอเมริกา ในอเมริกาต้องวงเล็บในอเมริกาก่อนในอเมริกาเนี่ย ต้องไปทำอาชีพอื่นกันละต้องเริ่มมองหาอาชีพอื่นทำกันนะครับสำหรับคนที่มีอาชีพหลักเป็น Uber ตอนนี้หรือ Lyft ตอนนี้นะครับ เพราะว่า Autonomous Driving นี่มันขับดีเหมือนคนจริงๆ อันนี้ผมพูดจริงๆ ผมนั่งดูไม่เวียนหัวเลย แล้วเนี่ยการเปลี่ยนเลนหรือการเข้าโค้งอะไรอ่ะเหมือนคนเพียงแต่แค่ช่วงล่างมันก็คือช่วงล่างรถทั่วไปมันยังไม่ใช่ช่วงล่างถุงลมเนาะมันก็คงไม่ได้แบบ smooth ขนาดนั้นหรือว่า เป็นช่วงล่างที่แบบว่าเก็บเขาเรียกเก็บได้ทุกหลุมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าในการขับขี่ไงเห็นว่าเปลี่ยนเลนไปมาอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยไม่ตั้งเข้าโค้งก็ตามคือเหมือนคนแล้วอ่ะ มันแยกไม่ออกเลยว่านี่คือคนขับหรือว่าหุ่นยนต์ขับนะครับดังนั้นอีก5ปีข้างหน้าผมเชื่อว่าการแข่งขันจะดุเดือดขึ้น คนจะพูดว่าตกงานมันก็ดู negative ไป อาจจะเรียกว่าคนจะต้องหาอาชีพอื่นทำที่ไม่ใช่อาชีพนี้ ต้องมาดูกันต่อไปว่าอาชีพอะไรที่จะเป็นอาชีพที่ทำให้คนที่เขาเรียกว่า non skill worker ออกมาทำได้เหมือนกับ Uber นะครับในอนาคต แต่ก็อย่างที่บอกว่า non skill worker เนี่ยก็จะเป็นเริ่มเป็นอาชีพที่เริ่มโดนเบียดเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนขับ Uber หรือแม้กระทั่งครูติวเตอร์ก็ตามนะ สมัยนี้ครู YouTube ติวเตอร์นี่หายหมดเลยนะครับ เจอ ChatGPT เข้าไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องปรับตัวกันเข้าไปแหละ ถ้าที่จะทิ้งท้ายอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเป็นอะไรที่สนุกมากแน่นอน การเดินทางจากจุด A ไป B จากแต่ก่อนที่เราเดินทางกันในราคาประมาณ 3 ไมล์10 เมื่อกี้ผมกดนะ ถ้าเป็นคนเนี่ยเขาคิดประมาณ 13 เหรียญ แต่ถ้าเป็น Waymo อ่ะก็คือให้รอได้อ่ะคือเขาไม่ได้เขียนว่า Waymo โดยตรง จะเขียนว่า Uber แต่ว่ารอได้ก็คือ 10 เหรียญ ผมรู้อยู่แล้ว 10 เหรียญไม่มีใครมาเอาหรอก 3 ไมล์อ่ะขับ 3 ไมล์10 เหรียญใครจะมาเอา ใช่ไหมมันโดนหักค่าคอมมิชชั่น Uber ไปอีก ก็เลยรู้เลยว่ามันจะกลายเป็นอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้ fault นะเนี่ย เมื่อกี้ทำอะไรวะ <laughs> เหมือนหลบอะไรสักอย่าง คิดว่า 3 ไมล์10 เหรียญเนี่ยแล้วโดนหักนู่นหักนี่ไปอีก
Proceeding on North Interstate 3524.
ตังค์ที่จะเข้ากระเป๋าจริงๆอ่ะไม่ถึง 7 เหรียญนะ ดังนั้นเนี่ยเป็นผมเป็น driver ผมก็ไม่เอาหรอก3ไมล์7เหรียญเหนื่อยอ่ะเออแล้วไม่รู้จะได้ทิปหรือเปล่า กลายเป็นว่าอนาคตอ่ะแอปมันก็จะมีตัวเลือกมากขึ้น คุณจะเลือกนั่งกับหุ่นยนต์หรือเลือกนั่งกับคนก็ได้ พอจะเห็นภาพไหมครับว่าร้อยทั้งร้อยคนอยากประหยัดตังค์ครับ แล้วก็อยากจะได้ความเป็นส่วนตัว ไม่อยากคุยกับ driver ไม่อยากจะได้กลิ่นตัวเหม็นๆของ driver ไม่อยากได้กลิ่นกัญชาจาก driver นะครับ ในเท็กซัสเนี่ยผมขึ้นรถมาเนี่ยผมเคยเจอกลิ่นที่เขาแบบเพิ่งกินข้าวเสร็จหรือกัญชาด้วย ไม่ชอบมากเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า จะมีหนทางในการเลือกมากขึ้น แต่ถามว่าคนจะสูญหายไปไหมคนขับ มันไม่สูญหายหรอกเพราะว่าเขตให้บริการมันก็ยังมีพื้นที่จำกัด มันไม่ได้ขับข้ามเมืองได้นะครับ ดังนั้นก็ยังต้องมาดูต่อไปว่าอนาคตรถ Waymo พวกนี้จะขับข้ามเมืองได้ไหม แต่ผมว่าอีกนานแหละมันกว่าจะต้องทำอย่างนั้นได้ คงต้องใช้เวลามากกว่า 5 ปีแหละ ที่จะแบบขับลิงก์กันหาทุกเมือง ดังนั้นถ้า autonomous driving ยังพัฒนาอย่างนี้อยู่ ผมว่าในเมืองโดนกินหมด downtown โดนกินหมดแน่นอน รถพวกนี้ไม่มีเหนื่อยเลยครับมีแค่ต้องจอดแวะชาร์จเท่านั้นเอง วันหนึ่งนี่วิ่งประมาณ 24 ชั่วโมงก็ได้ ถ้าเกิดมันเป็นระยะทางสั้นๆ แล้วทำให้แบตมันพอเนาะ ดังนั้นก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ
Proceeding on Nash Hernandez Senior Road.
อนาคตมันหมุนไปข้างหน้าแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะติดตามอนาคตไปกับพวกผมนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันทำคลิปดีๆอย่างนี้มาให้ทุกคนชมอีกนะครับ รอบหน้าถ้าเกิด Robotaxi เขาเปิดจริงๆ นี่ผมมาออสตินเพื่อจะมาดู Robotaxi ปรากฏว่าไม่เจอ Robotaxi สักคันไม่รู้มันไปอยู่ไหน ทั้งๆที่ผมอยู่ใน area ของ Robotaxi แล้วนะ หาไม่เจอจริงๆ Tesla Robotaxi ไม่เจอเลย ดังนั้นเนี่ยอนาคตก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันนะอันนี้ผมว่ารอบหน้า ถ้ามาแล้วเจอ Robotaxi นะ
Almost there. Don't forget your phone,
เดี๋ยวจะทำคลิป Robotaxi ให้นะครับ
keys, or wallet.
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ลากันไปด้วยอย่างนี้ครับ